สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่องภูผาชัยใจอีสาน เดี๋ยวก็ช่วยเพื่อนๆเก็บเต็นท์ก่อนนะครับ เป็นชุดๆไป นะครับ นี่ นะครับ เดี๋ยวหาตำแหน่งไว้กล้องก่อนนะครับ เพราะว่ามันตากแดด นะครับ หากล้องไว้ตากแดดโอ้ย ใครอะไม่ออฟ นี่ครับ
นี่นะครับชัยชัยชาแนลมาแล้ว ชัยชัยใจอีสานมาแล้ว นี่ ชัยชัย รอยยิ้มนี่พี่ชัยเนี่ยรอยยิ้มแบบ รอยยิ้มแบบดีอ่ะ ถึงว่ามีแฟนสวยเฮ้ยเขาเป็นโสดหรือ เป็นโสดเป็นโสดเป็นโสด เป็นโสดเป็นโสด นี่ครับร่วมด้วยช่วยกันเด้อทุกท่านเด้อ มาแล้วนี่ อดีตผู้ใหญ่บ้านนะทำทุกหน้าที่บนเวทีก็ขึ้น หลังเวทีก็ไป ใช่แล้วแต่ตอนไปหลังเวทีเราไม่ได้ถ่ายไว้นะครับ แอบแอบแอบ นี่ไปเต็นท์ที่สองเลยมานี่ ควบคุมงานการผลิตโดย นี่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 
จะปลาดงนะ เอาขึ้นนี่ขั้นหนึ่งได้
มาต่อครับต่อต่อ
ตัวนี้เอาขึ้นนี่ขั้นหนึ่งได้
ต้องยกยอดให้สี่กอครับสี่กอมาแบบทั้งหมู่บ้านนะครับมาช่วยเนาะ
พี่ มาลางมองเงาพี่
เอาแยกกันแล้วบ่
วันน้ำเพียงก่อนนี่
อ๋อคนละคนละคนละหมู่บ้านบ่ อ๋อผู้ใหญ่บ้านชี้แล้วเอาชี้แล้วครับสั่งย้ายแล้วย้าย
มันบ่แม่นจับปลาดง
อ๋อห้วยน้ำเที่ยงบ่ เอาตามหาเต็นท์ห้วยน้ำเที่ยงไปนี่
ตัวนี้อ่ะ นี่ตัวนี้ เดี๋ยวเดี๋ยวตัวนี้ก็ตัวลายนะ ขอบคุณพี่น้องอีกที่เคารพรักทุกท่าน ตัวลายนี่ เออ ว่า
ตัวไหนครับสั่งเลยครับ
โอ้มีสองอันนี้ตัวลายลายนี่อันนี้จำปาดง
โอ้โอ้ฟังทางไหนครับเนี่ย
จำปาดง ครับ
เอาครับ
ฮะ
ฮะ ตัวไหน
แม่นบ่
อีกเส้นหนึ่งเดชาของจำปาดงนะ
มามั่งลงไว้เดี๋ยวก่อนนะนี่
เอา <laughs> เอามางลงมางลง อ่า ช่างตั้ม ช่างตั้มสั่ง
อ่ะเอาลงเลยแต่ว่าให้จำไว้ว่าจำปาดงพอ มาเอาตัวนี้นี่ มาพี่น้องมาเอาน้ำเลี้ยงกันก่อนเนี่ย แต่หลังนี่จำปาดงได้อ่านอยู่เนาะอ่านอยู่จำปาดง
ไป มาท่าน เปลี่ยนอีกแล้วครับมาตรงนี้
เอานบ
มันลงอยู่ไหน
ฮะ อ๋อเอาบันไดมาตัวลง
เอาน้ำก้อนน้ำแข็งคือบอกออกเนี่ยเป็นหยัง
มันบ่มีน้ำแข็ง
จักแน่มันหก
น้ำแข็งมันบ่มีเนาะ มีแต่ถัง
โอ้ ตายตายปะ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 
โอ้โห
เอา ปะ ปะมีแห้งอยู่บนนี่
ระวังระวังไปเด้อ ไป
จำนวนเต็นท์ที่เราเอาลงตอนนี้น่าจะสองเต็นท์สองเต็นท์แล้ว โดย การควบคุมงานนะครับโดยพ่อนิ่มนะครับนี่
ปลูกแดงเจ้า
สี่มือพ่อชี้ชี้นี่ชี้จุดแล้วนะครับสั่งย้ายอีกแล้ว
ย้ายด่วน
ย้ายด่วนครับ
เนาะ
อ่า พอลี่มาถึงก็สั่งย้ายด่วนอีกอ้าว
ไม่ได้สั่ง
อ้าวเมื่อกี้พูดไป
สั่งย้ายด่วนเหรอ
พี่ชัยต้องทำตามแล้วงานนี้พี่ชัยต้องทำแล้ว เออ มาแล้วสายฟาดสั่งย้ายอีกแล้วครับ งงเลย สงสัยกาแฟยังไม่ดีครับเพราะว่าถ้ากาแฟดีเขาจะพูดชัดกว่านี้นะสงสัยขาดกาแฟ
ของลุงหวางพี่ชาย แล้วก็คือลุงจิมมี่นะ ที่ไทยบ้านนอกเราโหทุกคนนะสุดยอดมากนะ
ครับแมนครับเดียวกัน
แผนกเราเยอะครับทุกท่าน
โอ้ยคันลูกได้มาไปบ่ายเมื่อกี้
บ่แล้ว ต้องบายครับต้องบายโอเคครับคลิปนี้ประมาณนี้ครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ
คุณลำบก คุณลำบก ระบางกล้องอะไรกล้องมางาม เรื่องนี้มันเจ็บเมื่อไหร่
พี่ชัยอยู่นี่เด้อกล้องอยู่นี่เด้อ ชัย
อันนี้อันนี้ห้อยนี่ห้อยน้ำเทียนเนาะครับ
จักเอาว่างไว้ก่อน
ไอ้ห้อย ห้อยน้ำเทียนเนาะครับ
ครับ
เอาเดี๋ยวตรงนี้ก็หมดแล้วนะครับ เดี๋ยวมาตรงนี้ เพราะว่าตะลุมพุกนี่ใหญ่ยังเลยนะครับบังก็
อืม กำลังเร่งเคลียร์เต็นท์กันนะครับนะส่งเป็นหมู่บ้านหมู่บ้านไป
ผมสั่งเขาไปเอามาแล้วเพื่อไปเอาคนน้ำเพียงแน่มันนั้นเต็นท์นะ เขาไปเอาอยู่หก
สองหลังมือที่สองนะ
เอาไปจากหลังนี้สองหรือสาม
วันแรกสามวันที่สองไปเอาสอง
แรก มันค่างานเขาแล้วนะมาสาม ป้าย ซื้อซื้อนะ
เต้นขาววันนี้มันตกตกมันมีป้าย
ไหนอีกครับอันนี้
มีทั้งหลังนี้
ฮะหลังนี้บ่
ทุกท่านที่เข้ามาคอมเมนต์นะครับ พี่ชัย
ฮะ อยู่นี่นี่ชิลือเต็นท์นี่
ย้ายออกมาเดินพี่ย้ายออกมาเดินไป
ฮะ แม่น
มาทอดกันอยู่เดิน
เดี๋ยวก็มาดูบริเวณกวาดสายตาไปเรื่อยๆนะครับเราก็ได้เห็นทีมงานของเราทั้ง
เอาขึ้นรถลุงวางเลย
เข้ามาช่วยอะไรนิดหน่อยก็ต้องช่วยนะครับ
ยกไปรถลุงวาง เออเอาขึ้นรถเลยนี่ เอารถลุงวางไป นักไปได้นี่ลุงวางเปิดท้าย โนนยี่สิบแปดตัวเด้อทั้งโต๊ะ
เดี๋ยวอย่าเพิ่งดูตรงนี้ก่อนพวกคุณน่ะ จะรีบไปไหน ดูตรงนี้ก่อน
เอาละครั้งมาละครั้งไหม
เอาตั้งแต่ตีสี่ ขึ้นพวงมาลัยตรงยาวมา ยาวมา
ประตูก็ไม่คิดเนาะเนี่ยชนเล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 ย เยี่ยมแม่
เup up up up
เอาไว้นี่เลย
อยู่บ่หัดอยู่
เอาเชิญเลยครับ
แจ๋ว นะครับเอาเก้าอี้ขึ้นรถนะครับ โต๊ะโต๊ะไม่ใช่เก้าอี้
เดี๋ยวเดี๋ยวจะไม่มีภาพ
โอ้ก็เลยเห็นรถโอ้ คนรถถอยมาเลยอุตส่าห์กินนะ
ไปมาไกลๆดิ
เดี๋ยวมันจะสร้างภาพไม่ได้ พวกเราไม่อยากได้ภาพเหรอคะ เออ ต้องได้นิดๆหน่อยๆก็เอานะคะ
ต้องดำผู้เดียว
โอ้
เจ้าอย่าว่าดูนะเพราะอยากรำมวยโบราณนะ บอกเขารำเมื่อคืนเออเห็นเขารำมวยโบราณเมื่อคืนนี่นะ
วันนี้ช่างดำก็กลับแล้วนะวันนี้เนาะ
โอ้ยังบ่ทันมาอย่าเพิ่งมานะ
ลูกอย่าเพิ่งพูดถึงเรื่องอนาคตเลยครับนี่ยัง ครับขอบคุณครับอาจารย์ครับ
เว้ยน้ำไทย
นับได้บ่นะ
นี่ครับโอเคครับ เอฟ ซี ก็เก็บโต๊ะเก็บเต็นท์นะครับ ส่งคืนแต่ละหมู่บ้าน ก็เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้า ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ สวัสดีครับ